ราคาถูกมาแล้วครับ คันนี้เป็น Ford Ranger WILDTRAK ครับ 2.2 Double Cab Auto ครับ 2016 ครับ ได้ชื่อว่าเป็นรุ่น WILDTRAK นั่นก็คือรุ่น Top Option เนี่ย ของ Ford เลยนะ เขาเรียกว่าชุดแต่ง WILDTRAK นั่นเองนะ บอกเลยว่าหล่อแน่นอน กระจังหน้าครับ นี่กระจังหน้า WILDTRAK นะ ตัวนี้เป็นสีดำนะ สีดำเทาๆนะ สวยมากนะ ชุดแต่ง WILDTRAK รอบคันนะกันชนหน้าเนี่ยนะฮะตัดกับสีเทาสวยมากๆนะ ตัวรถเป็นสีเทานะ เกียร์ออโต้นะฮะ วิ่งแค่120,000เอง รถบ้านมือเดียวนะ แม็กเดิมๆฮะ เป็นแม็กขนาด 18 นิ้วครับ โอ้โห สวยงามเลยอ่ะ มาพร้อมกับยางแบบลุยๆเลยนะ ดอกยางเพียบๆเต็มๆอย่างนี้นะ สวยเลยพร้อมใช้นะ ด้านข้างครับ โลโก้ 2.26 ออโต้นะ ออโต้คือเกียร์ออโต้นะ ถ้าตัว WILDTRAK นะ ชุดแต่งจะเยอะนิดหนึ่ง 1 จะมีสติกเกอร์เขียนว่า WILDTRAK นะฮะ 2 บันไดนะฮะ 3 ราวหลังคานะ นี่คือ WILDTRAK นะฮะ มือจับจะเป็นออกสีเทาดำสวยๆนะฮะ โอ้โห คันใหญ่มากนะ เป็นกระบะที่เขาเรียกว่า Highlander ยกสูงนะฮะ ออกห้างเนี่ยประมาณ1 ล้าน ถ้าจะไม่ผิด1,800,000 ค่อนข้างแพงเลยนะ ตอนนี้แบบเหลือไม่กี่ เหลือประมาณ 30-40% นะ ราคาถูกมากนะ อีกอย่างหนึ่งนะ จะมี roll bar นี่เขาเรียก roll bar ด้านท้าย นี่คือเดิมจากโรงงานนะ เขาเรียกว่า WILDTRAK นะ ด้านหลังฮะ โอ้โห มีเจ้าของน่าจะชอบนะ ติดสติกเกอร์เหมือนโดนยิงมานะ ก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่ง ด้านหลังจะเขียนว่า WILDTRAK นะฮะ นี่กันชนท้ายมีมาให้นะในรุ่น WILDTRAK พร้อมเซ็นเซอร์นะฮะ และกล้องมองหลังอยู่ตรงนี้ ดูแม็กไลเนอร์ใหม่ๆ ไม่มีรอยเลยอ่ะ ไม่ได้ไปขน ไม่ได้ทำก่อสร้าง ไม่ได้ขายผักขายปลา อันนี้รถบ้านเลย ธรรมดาเลย คุณมาดูนี่ คือวิธีการดูนะ ให้ดูโครงสร้างเหล็กก่อน 1 เม็ดอาร์คสีต่างๆ ไม่มีสนิม เห็นไหม ถ้ารถที่ผ่านการแบบขนปลาขนผักนะ มันจะมีสนิมแถวนี้ นี่เดิมหมดเลยอ่ะ นี่คุณดู คุณดูดิ คุณดูพื้นสีไม่มีสนิมนะฮะ นี่ผมยังไม่ได้เก็บงานเลยนะ รถเพิ่งเข้าเลยนะ ดูดิ นี่ได้ดูแบบสภาพเดิมๆนะ รถมีรอยบ้าง แต่ว่ายังไม่ได้ทำสีอะไรนะ แล้วก็ดูพื้นแม็กไลเนอร์ คุณดู คือสิ่งที่จะบ่งบอกก็คือไม่ได้เป็นรถกระบะที่แบบไปทุกบรรทุกหนักอะนะฮะ ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แล้วสวยไหมมี roll bar เนี่ยมันทำให้รถเนี่ยดูสวยขึ้นนะ roll bar ของกระบะเนี่ยนะ โคตรสูงเลยคันใหญ่มาก แล้วต้องบอกว่าเอกลักษณ์ของ Ford นะครับ ช่วงล่างเขาดีนะ เวลาขับเร็วๆเนี่ยมันนุ่มนวลนะฮะ ภายใน WILDTRAK ก็จะเป็นตัดด้วยตะเข็บสีส้มๆนะ เป็นเบาะหนังสีดำนะฮะ แพนต่อก็จะมีคอนโซลหน้านี่ไฟระบบออโต้มีมาให้นะฮะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มี cruise control แล้วนะ รถกระบะมี cruise control มาให้ด้วยนะฮะ หน้าจอเรือนไมล์ดูหน่อย 125,000 โล ต้องบอกอย่างนี้ฮะ รถเข้าศูนย์ทุกระยะครับ ศูนย์ Ford Ranger เลยฮะ มี book service ครบนะ โอ้ประวัติดีมากคันนี้นะ รถบ้านจริงๆ คันนี้ไม่ได้แบบไปทำมาค้าขายอะไรนะ ก็พนักงานออฟฟิศธรรมดาเลย วิ่งน้อยนะ ถือว่าน้อยมาก นี่จอเนี่ยเป็นจอขนาดใหญ่นะฮะ ถ้าตัว WILDTRAK นะให้ option มาเต็มแล้วดูดิ คอนโซลจะบุด้วยหนังตัดด้วยตะเข็บต่างๆนะฮะ ดูคอนโซลดิสวยมาก มันจะเป็นลายตาราง ดูเขาเรียกว่าให้มันเป็นชุดแต่งของ WILDTRAK อะนะ นี่ วิทยุต่างๆ ปรับแอร์ต่างๆ ตรงนี้นะ ข้างล่างเป็นช่องชาร์จไฟให้ 2 ช่อง แล้วก็นน USB ให้อีก 2 ช่องนะฮะ ตัวนี้เป็นออโต้ขับ 2 ล้อนะฮะ ไม่ได้ขับ 4 wheel นะครับ เป็นขับ 2 ล้อก็เหมาะกับคนใช้งานในเมืองทั่วไปเนาะ ไม่เน้นแบบลุยมากนี่ ที่วางแก้ว คอนโซลกลางนะฮะ pan ไปหน่อยซิว่าสวยๆ กว้างๆขนาดนี้ภายในนี่สวยมาก มือเดียวครับ รถคันนี้มือเดียว รถบ้านครับ ไม่เคยผ่านการชนหนักน้ำท่วมเนี่ย ย้ำกล้าพูดได้เลยว่าคันนี้สีเดิม เพราะว่าโหวัดค่าสีออกมาบางเฉียบเลยอะนะ นี่โลโก้ WILDTRAK นะฮะ ต้องบอกว่านี่คือโลโก้ WILDTRAK โอเค นี่คือ WILDTRAK แท้นะ มันจะมีหลายอย่างเป็นองค์ประกอบนะ WILDTRAK ทั้งเบาะเขียนว่า WILDTRAK เนาะ ชุดแต่งต่างๆ เนาะ นี่ scuff plate ก็มีนะ เขียนว่า WILDTRAK เนี่ย มันจะมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างนี่ พวกป้ายอย่างเงี้ยต้องอยู่ นี่มันจะบอกเลขตัวถังทั้งหมดนะครับ ต้องอยู่สนิทสวยนะ น็อตต้องไม่มีขยับอะง่าย ๆ เลยนะฮะ คือสวยอะคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะ ได้เดิมอะพูดได้เดิมนี่ ข้างหลังฮะ4ประตูนะ ก็เป็นรถครอบครัวก็ได้นะ มีใส่ ISOFIX มี baby ก็ใส่ได้ car seat นั่งสบายนะกระบะ คือคนที่เคยขับกระบะอาจจะมองว่าแข็งใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณลองมาขับกระบะฟอร์ดเนี่ย คุณเปลี่ยนความคิดนั้นเลย เพราะว่า Ford Ranger เนี่ยเขาช่วงล่างเขานิ่มจริงนะฮะไม่กระด้างนะฮะ คือหลายคนเอาไปวิ่งต่างจังหวัดวิ่งเร็วๆนะรู้สึกมันปลอดภัย ได้เครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.2 นะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์น้ำมันดีเซลล้วนๆ แล้วบอกเลยว่าโหวิ่งดีมากเครื่องดีเซลประหยัดแล้วก็แรง ให้ดูโครงสร้างตั้งแต่ตรงนี้เลย ไล่มาก่อน ไม่มีแกะเดิมสนิทนะฮะน็อตไม่ขยับเลยอ่ะโอ้โหเหลือเชื่อนะต้องซื้ออ่ะนะ ถ้าได้เดิมขนาดนี้คือกล้าการันตีแบบเต็มๆไปเลยนะ แล้วราคาตอนนี้โห400,000 กว่าบาท ป้ายแดงล้านกว่าบาท ไมล์แค่120,000เกียร์ออโต้ขับง่ายๆนะเนี่ยเป็นรถใช้งานบอกเลยรถกระบะเนี่ยเป็นรถที่ใช้งานคุ้มนะทำมาค้าขายได้นะฮะ กริบไหมเข้าศูนย์ตลอดฮะ service อย่างดีไม่ต้องห่วงนะครับ ช่วงลงช่วงล่างก็ ทำมาที่ศูนย์เลยฮะมีประวัติมีใบเสร็จคือเจ้าของเก็บใบเสร็จต่างๆนะผมกล้าบอกเลยว่าเฮ้ยถ้าคุณได้มาสัมผัสมาลองดูคันนี้หน้างานนะคุณจะแบบเฮ้ยเจ้าของนี่เขาใส่ใจรายละเอียดมี book service ลงรายละเอียดครบ ราคาครับ 459,000 บาทเท่านั้นนะ ได้กระบะคันใหญ่ๆคันละล้านกว่าบาทนะ โทร 0874408888 ดูเราที่โยรัชดา by คุณแบงค์ตรงพระราม 9 แยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรม